สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง RePower Thailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ RePower สาขาลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบหก ครับ วันนี้อยู่กับ Mercedes-AMG C สี่สิบสาม Coupe ลำนี้นะครับ ก็หลังจากติดตั้งช่วงล่าง เค ดับเบิลยู Suspension วี สาม กับเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าได้ทำการสั่งล้อฟอสสั่งตัดนะครับแหมสวยงามไหมครับ เป็นล้อจากแบรนด์ BC Forged นะครับลาย EH-T ศูนย์ สอง นะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ด้านหน้ากว้าง แปดจุดห้า ด้านหลังกว้าง เก้าจุดห้า ครับ พร้อมกับยาง MICHELIN ตัวท็อปนะครับ Pilot Sport โฟร์ S นะครับ ขนาดด้านหน้า สองสามห้าทับสามสิบห้า แซด อาร์ สิบเก้า ด้านหลัง สองหกห้าทับสามสิบ แซด อาร์ สิบเก้า ครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะออกมาหล่อเหลาขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube Channel ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Mercedes-AMG C สี่สิบสาม Coupe คันนี้นะครับล้อ BC Forged นะครับลาย EH-T ศูนย์สอง สี Matte Black นะครับฝาโลโก้จะเป็นลาย Emboss นะครับขนาดล้อ สิบเก้า กว้าง แปดจุดห้า Offset สามสิบสอง นะครับส่วนด้านหลังจะเป็น สิบเก้าคูณเก้าจุดห้า นะครับ Offset สี่สิบห้า ครับยางเป็น MICHELIN Pilot Sport โฟร์ S นะครับขนาด สองสามห้าทับสามสิบห้า แซด อาร์ สิบเก้า ส่วนล้อหลังจะเป็น สองหกห้าทับสามสิบ แซด อาร์ สิบเก้า ครับเป็นยังไงครับล้อใหม่ชุดนี้สำหรับ Mercedes-AMG สี่สิบสาม ลำนี้รอลงตัวนะครับ fitment สวยงามนะครับเดี๋ยวเราเดินดูรอบคันนะครับว่าความสวยงามของคันนี้เป็นยังไงกันบ้างอ่าดูล้อหลังนะครับพอดีนะครับ ใช้งานได้นะครับไม่ติดนะครับผม อ่าด้านหน้าก็พอดีเหมือนกันแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจล้อฟอร์ชสั่งตัดนะครับสอบถามเข้ามาทาง RePower ได้นะครับเรามีสเปคแนะนำสำหรับรถทุกรุ่นครับผมอย่าง ซี สาม คันนี้หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับมีแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากช่อง RePower Thailand ของเราด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ทีมงานของเราด้วยครับแล้วเราจะนำผลงานดีๆออกมาอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ